นะคะ วันนี้เจอกับพี่ยาอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ยาได้ปล่อยรถนะคะอ่าน้องสุวรรณนะคะ วันนี้ได้ออกเป็นตัวนะคะ สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะคะ สีขาวเกียร์ออโต้นะคะอ่าเดี๋ยวจะถามนะคะว่าลูกค้าทำอาชีพอะไร น้องทำอาชีพอะไรคะ
ค้าขายค่ะ
ค้าขายนะคะ ออกรถที่นี่สัญญาเป็นยังไงคะ
ดีค่ะ
อ่าไม่ต้องใช้คนค้ำเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็สัญญาผ่านง่ายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องยุ่งยากอะไรเนาะ
ค่ะ
อ่าแล้วเดี๋ยวจะให้อ่าพี่แนะนำเพื่อนๆในเฟซนิดนึงค่ะ ออกรถที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แนะนำเลยค่ะ กับเซลล์พี่ยานะคะ มาได้เลยค่ะ ISUZU พระนครศรีอยุธยานะคะ
ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งศูนย์ที่บริการดีค่ะ แล้วก็ออกรถง่ายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุยเข้าใจง่ายค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ออกรถรู้ผลได้ไวด้วยนะคะ
ค่ะค่ะค่ะนั้นเดี๋ยวพี่ยาจะฝากเพื่อนในเฟซนิดนึงนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจจะออกรถนะคะ ติดต่อพี่ยาได้นะคะ ศูนย์ แปด เก้า สอง ห้า หก เจ็ด ห้า หก ห้า ค่ะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ แปด เก้า สอง ห้า หก เจ็ด ห้า หก ห้า ค่ะ พี่ยาค่ะสวัสดีค่ะ